สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่อูน้ำหนัก ห้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่อูมีรถเท่ๆลุยๆ มาฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ นั่นก็คือคันนี้เลย TRITON ตัวยกสูงนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะ มีชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตหน้านะคะ ไฟ แอล อี ดี ติดกับสเกิร์ตมาแล้วมีซุ้มล้อนะคะ ล้อแม็กคันนี้นะคะจะขอบ ยี่สิบ เลย ต้องบอกว่าคันนี้ว้าวมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้า แล้วต้องบอกว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก และก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลย ชาแนค่ะ เรามาดูภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆ เพราะคันนี้เป็นตัวท็อปของตัวยกสูงนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เกียร์ หก สปีดนะคะ มีเกียร์ หก สปีดเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สวยไหมเอ่ย ภายในกว้างขวางมาก จ้าเอ๋ เห็นไหมคะว่าภายในกว้างขวางจริงๆนะคะ อ่ะ เราไปดูข้างนอกกันต่อเลย ต้องบอกว่าลูกค้าที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ พี่อูอยากจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่เห็นข้างนอกก็ต้องบอกว่าเท่แล้วนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แล้ว สวยไหมเอ่ย สูงไม่สูงนะคะ ดูที่ความสูงของพี่อูแล้วดูความสูงของรถนะคะ โห ต้องบอกว่าคันนี้สุดยอดจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของ Mitsubishi TRITON Cab คันนี้นะคะ โปรโมชั่นคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลย ต้องบอกงี้ ฟรีดาวน์แถมประกันชั้นหนึ่ง พร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ซุ้มล้อและล้อแม็กขอบ ยี่สิบ กันเลยทีเดียว โอ้โห คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญขอย้ำ ฟรีดาวน์ โอเค วันนี้พี่อุลาไปก่อน บ๊ายบาย